สบายดีพี่นองทักทายสบายดียามตอนสาวเนาะยินดีตอนฮาเข่าสูซองจืดสาวลาซองหนึ่งเช่นเคยเนาะพี่นงมอนี้ผ้าออกมาไ้มาสวนเนาะผ้าออกมาเบิงน่ะบ่าวเาานะพิ่นจางรถขาเจาะมาดุดไใไ้เนาะพี่นองไ้ที่เพิ่นทางแตงแต่พุนแหละเดือนล่างๆหมดแลวพี่นองทางเรียลๆแล้วก็จางรถขาเจาะมาดุดไ้เนาะเพิน่นจิจกน้องนําเนาะพี่นงเพิ่นนาสีมีัตัดเหลียงออกมาเหลียงนําเนาะเพราะว่าเพิ่นสั่งจกน้องเหลียงปลาน้าแล้วพี่นง เพื่อนจะเห็นแบบว่าให้มันเป็นไฮทีอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่น้องไฮส่วนแล้ก็จะกับจกน้องจกอันนี้เบิรดแล้วเนาะพี่น้องแต่ก่อนกัมีอยู่แล้วเนาะซ้องน้องแต่ว่าอันนี้เป็นดินน้องเพลินส่วนน้องเพลินเนาะเพื่อนก็จะให้มีน้องเป็นของตัวเองเนาะพี่น้องส่วนราคาเทไร่ห่ากันยังบูหูเนาะเดี๋ยวเขาไปทางในแล้วก็ไปทามราคากับน้บาวเลยเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นสถานที่ทีห้าสีดุดเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่น ดูดไปในแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่ว่ามาค้นไมอซื้อแต่ว่าขจามาดูดเลยเนาะพี่น้องและเมื่อนี่ก็สิมาดูดให้มันแล้วเลยเนาะหนื่อาทิกก็ถือว่าก่วงเติบเนาะพี่น้องอันนี้แมนยูน้องให้เนาะทางแล้วกับบนแล้วได้พี่น้องเพราะว่าดินมันบเพียงมันเปแปนเนาะก็เลยต้องดูดเพราะว่าเพิ่นมีแนวสีเห็ดเนาะ อยู่ไฮอยู่สวนอยู่ใช้คือกันน้องพี่น้องขั้นมีแบบมีน้องมีน้ำสางนึ่งที่ว่าระดับหนึ่งแล้วเนาะอยู่กับสบายเขามีน้ำใสน้องพี่น้องต่อห้กลวหายหนีจสใด้แถวบ่มีน้ำบ่มีน้องกับอยู่หยากอยู่เติบอยู่เนาะอยู่น้องไฮห้านี่ก็มีน้องร่วมอยู่สองน้องน้องพี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นดินห้องเพิรนเนาะคนกับสีเหตดเป็นน้องห้องเพินเนาะ มีน้องเป็นคตัวเองกัสะดวกสบายนะพี่น้องอันนี้ก็ถที่ว่าเพิ่นดูดไปได้ครึ่งหนึ่งเลยแลวพี่น้องเมื่อวานนี้เพิ่นมาตอนบ,าบาน่านเลยเนาะมันก็เลยเบยลอเมื่อน,นี้ถ้าเพิ่นมาแต่เสาวก็คือสีเหลีวอยู่นะพี่น้องอันนี้เป็นหากใหม่กกใหม่นะเะเศษใหม่ที่เพิ่นดูดออกสามารถ ทานได้นี่น้อพี่น้องดินนี่ที่ว่าเหมาะสมเนาะเพราะว่านี่ออกไปนี่กเมนคนทางเลยเนาอพี่น้องแปทางเลยเนาะแต่ว่าบนเมนทางดำเนาะเป็นทางแดงพี่น้องนี่นาะนี่เดชเห็นรถเที่ยวเลยพี่น้อง ดินเพะกเมนฮอดอันผุแหลน้าทางผุแล้วน้องพี่น้องแล้วก็หญ้าลงไปคุณเนาะส่วนดินเจือน,นี่ซําพี่น้องเห็นแหละเพื่อนแบงห้เพอไดอ้ผู้เคลื่อนลังนึงน้องพี่น้องเพราะว่าดินส่วนของเมญ่าคันอยู่ในนี้นะเป็นเพื่อนเปลี่ยนกับหน้าโขกเลยเนาะเพื่อนก็นเลยได้เป็นหน้าโขกส่วนดินในนี้เพื่อนกะโบมีน้องพี่น้องมี่ซัมแต่เพื่อนแบงหายเนาะ หากไม่พี่น้องบอนดีเพิ่นยังบบท่านดูดกะสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเป็นต่อเป็นอันนี้อยู่เนาะถ้กะสิมาดูดมาเข่ใหม่ออกเนาะพี่น้องอันนี้แม่นนะบ่าเพิ่นทางแลวเพิ่นกระจูดเนาะเพิ่นกะหาคอนหาเก็บใหม่ไว้เห็ดทานเนาะพี่น้องพุ่นท่าน พอไม้มันสามารถที่ทานได้เนาะส่วนวางเพิ่นรุดแล้วกะสิพมาณนี้ยังบ่แล้วนะพี่น้องแต่ว่ากะเกือบเกือบบอลดุดกับบอลุดข่ต่างกันดอกนอะพี่น้องหอยตีนลอยพลมพี่น้องแหวแล้วห้ามนนี้ยนะ <c oughs> เจือนมากินแหวเลวพี่น้อง ว่าสิมาทายคลิปที่เพิ่นมาดุดมาอันนี้ห้ให้พี่นองเบิงเนาะถานั่งถารหลดมาข้างพงพี่นองจนซวยมีคนขี่รถมาบอกว่าเมื่อนี้เพื่อนบ่ได้มาดุดหายเนาะเพราะว่านั่งน่้ยลูกนะแม่โอ้ยพี่นงบอกว่าท่านได้จบเนี่ยไปเห็นร้านอันลมคุบนู้แล้วพี่นองเมื่อนี้นะเพื่อนมาบอกว่าบ่าด้มาดุดหายเนาะสิเป็นมืออื่นเพราะว่า ในทางเขาบันแกงนะพี่น้องเพิ่นมีเบียกดวนเนาะเพราะว่าเพิ่นปลูกมันไววนี่เลยพี่น้องเลยตอนนี้น้ำมันเพิ่นกูบลแล้วเพิ่นเลยอยากกูให้มันแหลวไวบ่อยเลเพิ่นดุดนี่แหละประมาณนี้พี่น้องพังบอกข้าใจแต่ที่แน่ๆก็คือมือน,นีบ่ได,ด้ดพี่น้องรหลดบ่มาต้องเป็นมืออื่นเนาะโอ้กินแหวแล้วฮ่ะน้พี่น้อง <laughs> <laughs> เดี๋ยวฮาการสิดทา้ายคลิปแนวอื่นให้พี่น้องเบิ่งนเนาะเกวกให้กับซวนนี่ยพี่น้องเพราะว่ากระเทินในมาเลยเนาะต้องให้มันได้คลิปพ,พี่น้อง นี่ยได้ก็อดเบิ่งนํากันนําพี่น้องเพราะว่ารถมาบ่ได้แล้วมื้อนี้ต้องเป็นมื้ออื่นเนาะอันนี้ก็เป็นนาบาวจืนกับอายจืนเนาะพี่น้องจุเพิ่นสิเอาจักไปคอนไปตัดใม่มากองไวเ้เฮ็ดทานเนาะพี่น้องไม้ที่เพิ่นบักเพิ่นอันนี้ออกลยเนาะเดี๋ยวเฮากสินําไปเบิง่งเนาะพี่น้องอันนี้เฮาบไ่ได้ตัดไม้ทายป่าเนาะพี่น้องมันเป็นไม้ที่เฮาทางออกจากไห้เฮาเนาะและ้แล,แลเฮาก าสายงานบรดยพี่น้องมันบริาามารถแบบว่าไปเห็ดเพื่อนเห็ดอันนี้ได้นอกก็เลยตัดไว้เห็ดทานน้อพี่น้อง น้องจักใหม่น่ะสาวสื <ination noises> ่อผากมาให้แต่ไทยพุ่นเด้อพี่น้องมาให้สามีตัดไม้เห็ดทานเนาะบั่น ผู้แดนม่วงแ,แน่มันแดนน่ะลูกชายก็มายืนตากแดดให้พ่อเบิ้งวันนี้พี่นอ้องปวดลูกสาวพ่อ จะสอกันเดอ้อมันแดนอะพูดไปนัางย oh ูหมไว้ๆบอกหักพังคู่หัดอกพี่น้องคล้องขี่ดือ้อนางยม oh เดอ้อมันเด แล้วเบิร์นี่คือสิไดอันไร่เตาอยู่เลาพี่น้องอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นเตาพีนะพี่น้องเตาพีก็คือเอาดินทมเนาะถ้าเป็นเตาอบกาสิกอขึนเป็นแบบโค้งไม่ญ่ทองนะพี่น้องเลยจังเอาไม้ขเขาไปทั้งในเนาะตอนนี้กะแดดแจ่มเลยพี่น้องตันไม้เห็ดทาน <c oughs> ตันหล้กกาค้นไปกองไว้อยู่แค่มันนะพี่น้องเพราะว่าข้าเจ้า ตัดไม้ที่มันเป็นลำไม้มันใหญ่น่ะออกเนาะเขาจะจังดูดส,สบายพี่น้องอันนี้แม่นเฮาดูดอันฉีลูกเข่าเนาะพี่น้องเพิ่นเอ่ยว่าดำเขาไห้เนาะแล้วก็ฉีลูกมั่นเนาะพี่น้องมันสะปลางเลยเนาะก็เลยจําเป็นต้องเด้ดุนะูดเนาะพี่น้องถ้าบ่ปลูกเขาปลูกมั่นกับบ่ดูดบ่ตัดไม้ออกดอกเนาะ ตวน้องเจือ,อยังคือกาพี่น้องนี่เนาะตัวเป็นปลาเนี่ยมันห้องเจือเนาะในทัดอันห้องหนาบาวไปเนาะยังมาทันแล้มาทางเลยพี่น้องม่ยคันกันยังอัน,นโควิดอยู่ <c oughs> หิวจักมาเลยมาตัดถอนนี่ต่อ บิงลูกไผนี high, high, high? <laughs> ่เบิงจับไปขายเบิงุนายตาโอ้ายตาพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิงไม้ที่ว่าเพิ่นตัดกล่องไว้สิทานเรียบร้อยเนาะพี่น้องตามแคมดินพะนาะเพิ่นก็สิเอาไปกล่องไว้พี่น้องบัดพิ่นุดเดินจกน้องเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิถมเฮ็ดทานเนาะพี่น้องนี่แม่นเนื้อที่หรือว่าสถานที่ที่เฮา ทีปลูกเขาปลูกมั่นน้องพี่น้องเพื่อว่าปลูกเขาให้เนะเดีพี่น้องนี่เพื่อนห้าก,กับคนกลงองือว่าตัดเมื่อวานนี้น้องพี่น้องนี่ได้เลย เครื่องเตา <laughs> ได้เลยเครื่องเตาพี่นนองอันนี้กระจู้ยังมันทะาลไม้อยู่เนาะพี่เนาะไม้ยังโมเบิร์ดเนาะบันห่านน้องเลนไปดูทีมันแดนนะเขาโฮมจ้าในบันสบายนั่นใส่คาสันเค้นสันพร้อมโอ้ยเนาะสบายดีไม่ยุ่มดู ผัวพี่นอ้องออ้ผ้าแลนน้องกระแลนตอแเต้นๆน้ำล้างแล้วบันี้แดดกับผ้ากันแลนแบบยุ่ยซื่อๆลพี่นอ้องบอกให้ดูหฮมฮันเดะเหดุผก็ขี้ดินนะบะเฮ้ะ,ะเย็นมานะขี้ดินมันสุ่มพี่นอ้องก็มันเป็นห้อยตีนโลดเด้ พีเอ็นไอเหมือนะนะ่ะห้อยติดรถเพียรถด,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 ดูดได้ใ่เพื่อนเขาคือไม่รถด,ดูดเห็นไหมใช่มันามาว่านี่บอ่ะเฮงว่านี่ตัวใบมาว่าเสือขจะมาดูดนะนวัวชิดาวัาให้อยม,ามา้าม้าไรโฉอะไรวะห้อยติดรถเพียงในมือนะ่ะ เด,ดือดเดะเดือดเพื่อบบบนี่เด,ดือดจะตะาก,กุ <laughs> โอ้ยายบ้าเดือดจะรู้ผุ่นมั่งแน่พออันหิวจักนะอย่าไปอย่าไปแดดผุ่นไปฮะหลุมหอยตีนโลตัวสเดือดอยู่เบิดมอืองเลยนางเอ่ยหอยตีนโลมันทักเบเบิดอได้หนินะ อย่าแค้นนั่นคืออะไรครือมันตายแล้วมันขาดได้โอ้พี่น้องเอ้ยขันหายมาอยู่อาร้านเบิดเมื่อนี่ปวดชะมก <c oughs> น่าอย่าดึงมันจิขาตัวชิล <Yeah. S 1> ล่มมวนบอกมาให้น่ะเออว่าเลยเออ <Yeah. S 1> อันนี้ได้ <Yeah. S 1> เป็นเบี้ยคือบบมวน อยูดอออออย่ดีกินบเเนนะอเออสระอยู่่่ดีกินบแซอยูเฮือนอ่ะดีแล้วอย่างเมื่อเฮือนอยู่แน่ค่ะว่าบุญยาวอันนี้มาพีนบ่มวนคือบุญยาวเมื่อเฮือนสามชิพากันหลินเลยมน,นี้นะพี่น้องห้อยห้อยตีนรถผัดเต็มไฮอยู่พากันไปลุ่มห้อยตีนรถพี่นอ้องอุตส่าป้ามาเฮคันให้ยูเฮือนถาคนเดียวเนาะ ว่าสีออกมาทายคลิปเขาจะมาดูไทยให้พี่น้องเบิงแต่ว่าบ่ได้ทายเบิงจ้ะพี่น้องเพราะว่าโลเขาจะมาบ่ได้เนาะตอนนี้ก็สิได้เมื่อยแล้วพี่น้องเพราะว่าผ้ามาผ้าเมื่อยเนาะแม่คันเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่สบายแน่นะพี่น้องบ่มีคนอยู่เฮือนเนาะอายจีนก็ออกมาคนใหม่คนตอกซอยนาบาวแล้วเนาะจีนก็ว่าสิออกมาทายคลิปพอได้คลิปแล้วสิพาเข้าเมื่อยเนาะแต่ว่ารถบ่มาซ่ําพี่น้องแต่ว่าก็ได้คลิปอยู่นาบาวเพิ่นตัดไม้เฮ็ดทานให้เบิ่งแทนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื่ออื่นเพิ่นว่าดูดเนาะแต่ว่ายังบูฮัวสิได้ออกมาทายคีเพยเบิงหรือบอนาะเพราะว่ามื่ออื่นไอก้กระตองได้ออกมาพี่อีกแล้วไม่ยั้งคันกระเสือมีคนอยู่น้ำอีพี่น้องอย่ามาเดี๋ยวมาทายเบิงดอกเนาะเมื่อนี้คือสิได้เบิงเตยเท่านี้เลยพี่น้องเดี๋ยวเดีก๋กระโอ้ดเบิงน้ำกันเนาะไว้เพาะกันคลิปหนาเนาะพี่น้องบ๊ายบาย